รั้วง่ายๆทำจากไม้ไผ่ ไอเดียเก๋ไก๋ของบ้านห้วยเนียม อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ หนูดาวได้มีโอกาสนั่งรถอีแต๊กเข้ามาที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่บ้านห้วยเนียมหมู่ที่ 10 ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ มองสองข้างทางอย่างเพลิดเพลิน มาสะดุดตาที่รั้วของบ้านหลังหนึ่งที่เรียบง่าย แต่ดูสดชื่นทีเดียวค่ะ รั้วง่ายๆทำจากไม้ไผ่ ซึ่งคงเป็นวัตถุดิบที่หาได้ไม่ยากนักในหมู่บ้าน แล้วนำมาผูกเข้าด้วยกัน ด้านบนตัดให้เป็นร่องใส่ดินและปุ๋ย ปลูกต้นคุณนายตื่นสาย และเกล็ดปลาช่อน ห้อยย้อยดูเป็นธรรมชาติ เป็นไอเดียทำรั้วง่ายๆ เก๋ไก๋ของบ้านห้วยเนียม อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เรียบง่าย ให้ความสดชื่นแบบพอเพียงเด้อค่ะ